สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ Room Service News มาแล้วนะคะ พร้อมกับพระแพรและก็ข่าวบันเทิงแบบอัดแน่นมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมกันค่ะ ข่าวแรกต้องบอกว่าหายหน้าหายตาไปนานมากนะคะสำหรับหนุ่มต๊อก ศุภกรค่ะ ที่ตอนนี้มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้พวกเราฟังกัน หนุ่มต๊อกบอกนะคะว่าพร้อมจะอำลาแสงสีในกรุงเทพแล้ว ไปใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่ดีกว่าค่ะ ในละครเนี่ยก็จะดุเดือดเผือดุเดือดเผ็ดมันนะคะ รับบทแต่ดาวโจรแล้วก็มีสายฮาใครจะคิดล่ะคะว่าอีกด้านหนึ่งของนักแสดงฝีมือเก่าอย่างคุณต๊อก ศุภกรจะมีมุมมองความคิดที่แตกต่าง ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบสุดๆค่ะ แถมยังชอบเคลียร์คิวนะคะ เข้าสู่โลกทางธรรมบวชเรียนมาแล้วก็หลายครั้ง ล่าสุดค่ะหนุ่มต๊อกออกมาขออัปเดตนะคะ ว่าพร้อมจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายครั้งใหม่บนดอยที่เชียงใหม่อำลากรุงเทพเมืองแห่งแสงสีเรียบร้อยค่ะ ไปถามลุงต๊อกกันนะคะ บอกว่าเห็นว่ากำลังจะย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ลุงต๊อกก็บอกค่ะว่าจริง อยากจะไปตามวิถีอัตลักษณ์ให้ชีวิตเนี่ยเหมือนคนดอยนะคะ เสน่ห์อะไรทำให้ถึงอยากจะไปใช้ชีวิตที่นั่นนะคะ คุณต๊อกบอกแบบนี้ค่ะว่ามันติดใจ จริงๆเนี่ยเราก็คือเป็นลูกครึ่งชาวดอยเหมือนกัน แม่กับพี่เผ่าลีซู แล้วพ่อไปรบที่สมรภูมิเขาค้อเสร็จแล้วก็ขอแม่มา อันนี้เรื่องจริงเลยนะ confirm แล้วทีนี้ตอนเด็กทุกปิดเทอมเราก็จะไม่ได้ไปสวนสยามไปแดนเนรมิตเหมือนคนอื่น แต่ว่าเราจะขึ้นไปอยู่บนดอย ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัวที่จะไปใช้ชีวิตที่นั่นค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เห็นว่าแอบไปใช้ชีวิตแบบบวชเงียบๆมาแล้วนะคะ คุณต๊อกบอกว่าบวชดังไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นโควิดเนี่ยเขาห้ามบวช เราก็ต้องไปเงียบๆ แค่หลวงพ่อบวชให้ก็เป็นบุญมหาศาลแล้ว ถามว่ามี plan จะบวชอีกไหมเนี่ยก็มีสิทธิ์ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็อยากไปอีก ถ้ามีโควิดรอบสี่ก็อยากไปอีก เพราะว่าอยู่เอ่อเพราะว่าอยู่บ้านเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะ คุณต๊อกบอกแบบนี้ สิ่งที่ได้จากการบวชในทุกครั้งเนี่ยคืออะไรนี่คุณต๊อกบอกว่าสิ่งที่ได้จากการบวชแต่ละครั้งเนี่ยคือจะได้รู้ในสิ่งที่เราไม่มีสอนในโรงเรียน เรียนรู้ในเรื่องของจิตใจและการใช้ชีวิต อย่างเช่นตอนบวชครั้งสุดท้ายโอ้โห ค่อนข้างที่แบบว่าไม่รู้เป็นอะไรตอนสึกคือร้องไห้ตลอดเลย เราก็ไม่ได้กะว่าจะร้องไห้ ร้องไห้จนหลวงพ่อที่สึกเนี่ยบอกว่าโยมทำไมไม่อยู่ต่อ คือมันเหมือนไม่อยากสึก มันมีความรู้สึกว่ามันมีความสุข เราตื่นมาแล้วแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสมาธิ แล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่เราไม่เคยเรียน ได้รู้ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอก มันก็มีความรู้สึกเพลิน แต่พอดีไปแบบ อุ๊ย บิลค่าบ้านอะไรก็มาเต็มไปหมดเลยนะ ก็เลยต้องรีบสึก เพราะว่าต้องรีบออกแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ชีวิตกับบทที่ได้รับในละครเนี่ยดูไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะคุณต๊อกจะได้รับบทแต่เป็นสายฮาบ้างเป็นหัวหน้าแก๊งโจรบ้างแต่เอาเข้าจริงในชีวิตจริงคือเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็เข้าสู่ทางธรรมมากๆเลยยังไงก็ถ้าได้บทอีกขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะคะมาที่คนนี้บ้างดีกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุนะคะคุณบุ๊กโกะนั่นเองล่าสุดเห็นจัดเต็มมากค่ะไปรำแก้บนถวายพญานาคนะคะไม่รู้งานนี้คุณบุ๊กโกะบนอะไรไว้ค่ะ โอ้จัดเต็มมากสวยมากแปลกตามากๆเลยนะคะบนเรื่องไหนไว้ก็ไม่รู้เพราะว่าคุณบุ๊กโกะไม่ยอมบอก บอกแต่ว่าเมื่อสัญญาไว้ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะว่าแล้วดีเจคนดังเนี่ยนี่เลยก็ไปรำแก้บนถวายพญานาคค่ะที่ลานพญาศรีสัตนาคราชอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ ทั้งนี้ค่ะเมื่อคุณเปิ้ลภารดีเนี่ยถามว่าสำเร็จจากการขอจากคราวที่แล้วหรอคะเจ้าตัวก็บอกว่าใช่แม่ปังมากเอาบุญมาฝากด้วยนะจ๊ะแม่โอ้โหกรณีนี้ก็เลยมีหลายคนชมเลยล่ะค่ะว่า งดงามทั้งท่ารำทั้งเจ้าตัวเลยทีเดียว รำเป๊ะมากสวยมากนะคะเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มแต่เห็นบอกว่าใช่และปังมากเนี่ยอยากรู้เลยว่าขอเรื่องอะไรไว้นะคะแต่ว่าเขาบอกกันว่าถ้าบนไว้หรือขอไว้เนี่ยให้อุบไว้ก่อนอย่าเพิ่งบอกใครอย่าเพิ่งบอกกันนะคะเดี๋ยวจะไม่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะไม่ขลังนั่นเองอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะมาที่เรื่องของคุณอ้อมพิยดากันบ้างดีกว่าต้องบอกว่านานนานเลยนานมากนะคะกว่าจะได้เห็นคุณอ้อมเนี่ยเขาสลัดคราบแบบผู้ดีใสๆเรียบร้อยมาแซบใส่ทูพีซบ้างแต่ก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะคะเพราะว่าทำทะเลที่พังงาเนี่ยเดือดผุดๆเป็นไฟเลยค่ะ นับครั้งได้จริงๆนะคะที่จะได้เห็นนักแสดงและผู้จัดคนเก่งอย่างคุณอ้อมพิยดาออกมาใส่ชุดว่ายน้ำโชว์ความเซ็กซี่ค่ะแต่ว่าถึงแม้นานๆแม่จะมาสักทีหนึ่งเนี่ยก็ทำไฟลุกได้เหมือนกันนะคะอย่างทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวที่จังหวัดพังงาค่ะเราก็ได้เห็นคุณอ้อมออกมาโพสต์รูปในชุดว่ายน้ำแบบกึ่งกึ่งทูพีซนิดนึงมีการนั่งหันหลังโชว์ความเซ็กซี่เบาๆและภายใต้ผิวเนียนๆนะคะเราก็แอบไปสังเกตเห็นรอยสักตรงช่วงเอว คุณแม่ลูกหนึ่งก็ขอตามเทรนด์ความแซ่บกับแคปชั่นที่เขียนเอาไว้นะคะว่า อ่าเอาซะหน่อยเดี๋ยวตกเทรนด์ชุดว่ายน้ำพี่แอร์อย่าว่านะคะพอดีพ่อไม่อยู่แล้วค่ะ งานนี้ก็เลยมีดาราด้วยกันเข้ามาคอมเมนต์ถึงความแซ่บของคุณแม่น้องนาวานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเอมี่กลิ่นประทุมที่มาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยากตีก้นหรือว่าจะเป็นคุณป้องณวัฒน์นะคะก็มีคอมเมนต์มาว่าไม้เรียวพร้อม คุณอเล็กธีรเดชก็มาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะรายนี้คอมเมนต์ว่าอ่ะคอมเมนต์สักหน่อยไม่เว้นแม้แต่สาวคิมเบอร์รี่นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าไฟลุกแล้วค่ะคุณพลอยเชอร์มานเองก็เข้ามานะคะบอกว่าเป๊ะมากพี่รวมไปถึงคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะที่มากรี๊ดมาวิทสักหนึ่งทีแล้วขอให้หันหน้ามาหน่อยค่ะ นานๆมาทีแต่มาแล้วไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะสำหรับแม่อ้อมก็คือแซ่บไฟลุกได้เหมือนกัน มาที่คุณตู่ปิยวดีกันบ้างค่ะคู่นี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาจูงมือเข้าประตูวิวาห์แบบไทยกันไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วแต่ล่าสุดเห็นคุณตู่โพสต์ภาพตัวเองเหมือนลองชุดแต่งงานอยู่แล้วก็บอกว่าอยากจะจัดงานแต่งเต็มที่แล้วแล้วแถมลงท้ายไว้ด้วยนะคะว่าไม่รู้จะได้จัดไหมหรือจะท้องก่อนดีค่ะ ควงแขนกันเข้าประตูวิวาห์แบบไทยไปแล้วนะคะเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างชื่นมื่นเลยท่ามกลางครอบครัวแล้วก็คนสนิทค่ะสำหรับผู้จัดคนเก่งตู่ปิยวดีมาลีนนท์และแฟนหนุ่มมาวินทวีผลโดยบรรยากาศภายในงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคะแต่ว่าอบอุ่นซึ่งพิธีฉลองมงคลสมรสคุณตู่ก็ได้เลื่อนกำหนดการมาเรื่อยๆค่ะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละจนล่าสุดเจ้าตัวโพสต์รูปภาพตัวเองสวมชุดเจ้าสาวนะคะพร้อมเขียนแคปชั่นผ่านทาง Instagram ของเธอเอาไว้ว่าโควิดจ๋าโอปป้าวดีอยากจัดงานฉลองมงคลสมรสแล้วนะ แฮชแท็กเอาดีๆจะได้จัดงานก่อนหรือจะท้องก่อนดีนี่งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ค่ะต่างก็ลุ้นกันนะคะว่าอยากจะเห็นคู่ตู่มาวินเนี่ยเดินควงแขนกันเข้าสู่พิธีฉลองมงคลสมรสพร้อมกับเจ้าตัวน้อยที่มาเป็นโซ่คล้องใจให้งานนี้เนี่ยก็คงจะน่ารักแล้วก็อบอุ่นเพิ่มเป็นทวีคูณเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคู่นะคะก็คือโดนเลื่อนงานออกมาหมดเลยพอมีการคลายล็อกดาวน์ช่วงนี้ช่วงปลายปีเราก็เลยได้แสดงความยินดีกับประมาณ สามพันหกร้อยหก ล้านคู่นะคะที่กำลังจะแต่งงานกันอยู่ตอนนี้แสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วยเลยละกันนะคะแล้วก็ขอ Happy Birthday ย้อนหลังให้หนุ่มพอร์ช ศรัณย์ด้วยนะคะแน่นอนว่า พี่สาวสุดที่รักอย่างคุณเอมี่กลิ่นประทุมเขาบอกว่าเขามาช้าแต่มานะที่มาช้าอวยพรช้าเพราะว่ามัวแต่ไปหารูปคู่ค่ะ เห็นภาพความสนิทของพี่สาวอย่างเอมี่กลิ่นประทุมกับน้องชายในวงการอย่างพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์มาหลายปีนะคะ ก็ยังดูรักกันไม่เปลี่ยนแปลงเลย ล่าสุดค่ะได้เห็นคุณเอมี่เนี่ยโพสต์อวยพรวันเกิดพอร์ชผ่าน Instagram เธอบอกว่าที่มาช้าเพราะว่าใช้เวลา สอง วันในการหารูปคู่หลายๆช็อตนะคะ แล้วก็เขียนข้อความซึ้งๆเอาไว้ ว่า Happy Birthday นะจ๊ะน้องรักของฉัน ใช้เวลา สอง วันในการหารูปคู่เรา รูปแรกใครไม่เห็นอีฉันโปรดสังเกตเงาข้างหลังที่เกาะนางไม่ปล่อยนะจ๊ะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่มึงโตขึ้นนะ นี่คุณเอมี่เขียนแบบนี้เลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องที่หวังไว้ทางด้านความรัก ด้านการงาน งานละคร งานพิธีกร งานธุรกิจ ทุกสิ่ง เราก็อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายปี ผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งทุกข์และสุข สัญญาว่าจะมีพี่คนนี้คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษา ได้ประโยชน์หรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเขาวงเล็บไว้ และคอยเป็นกำลังเสริมหนุนหลังไม่ไปไหนนะจ๊ะ รักเสมอไม่เคยเปลี่ยน แฮชแท็ก มาช้าแต่มาชัวร์แล้วก็แอดไปที่หนุ่มพอร์ชนะคะ รวมไปถึงเจ้าตัวเองหนุ่มพอร์ชเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่าขอบคุณนะรักนะ รวมถึงหลายคนนะคะที่มาร่วมอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้หนุ่มพอร์ชด้วยค่ะ